สุกด้วย
เอาว่ะผมเป็นเจสัน
They're out there, Jason.
<laughs> เรียบร้อยมึงเอ้ย
Find them and get your revenge.
โดน พี่เคผมฆ่าเรียบนะบอกก่อน ตรงนี้มีคนครับเจอแล้วผู้หญิงนะ เจอเลยมาถึงเจอเลย เข้าบ้านไปเหรอ
Anyone out there, you have to come to Camp Crystal Lake.
มึงโทรเหรอมานี่ โทรเหรอ เรียบร้อยไป นี่ไง เสร็จหนึ่งครับ ผม
That's my Jason. That's my special, special boy.
เดี๋ยวพังก่อน เฮ้ยใครอยู่แถวนี้วะ มีคนอยู่แถวนี้นะครับผม อ้าวเจอเลย เฮ้ย สู้เหรอมึงอะฮะ เรียบร้อยไป จะสู้ไงจะสู้
That's my boy. Hunt them down and make them pay.
แถว
เจ๊อย่าฆ่ากูกูกด unsub อย่าฆ่ากูกูกด
เฮ้ย
unsub นะ
โอ้ยอย่าฆ่ากูกด unsub <laughs> เฮ้ย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ย
เป็น killer มันต้องฆ่าเดี๋ยวว่าเพื่อน <laughs> มีการกด unsub ด้วย เอาเรื่องว่ะ เดี๋ยวขอพังประตู
เดี๋ยว 72โชว์เลย
เดี๋ยวขอพังประตูก่อนนะ อยู่ไหนเพื่อน เจอแล้วครับผมเห็นเขาแล้วนะ เขาอยู่นอกบ้านครับผมขอพังประตูนี้ก่อน ถ้าประตูพังหมดเนี่ยแล้วก็ล่าง่ายนะ
ไหนอยู่ไหนวะมาดิมาดิมาดิ
เฮ้ยเด็กมันเอา เดี๋ยวกูจะให้มึงหาสะสมเลยเข้าใจไหม
ไหน เดี๋ยวกดออกเกมโชว์
กดเอาเกมโชว์เอาดิ
เสียงแถวนี้แต่ตัวอยู่ไหนวะ
กูอยู่นี่ไงบ้าเฮ้ย
เอ้ยอย่าฆ่ากู
<laughs>
อย่าว่าดิอย่าว่าดิ
รู้ยังรู้ยังอยู่ไหนรู้ยัง <laughs>
รู้แล้ว ไม่ต้องมาก็ได้ถามเฉย อย่า72
สู้เปล่าสู้เปล่าเหรอ
ฮะไปสู้ไปแล้ว
ให้ฟันให้ฟันเลยให้ฟันทีหนึ่งอ่ะดิ ฟันเลยฟันเลย
อย่าโม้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 อย่าทำข้าพเจ้า นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะด้วยมาดิ มา
อย่าอย่า ว้า
เฮ้ย
ขอตีนอนที่นึง นอนที่นึงขอนอนที่นึง
What the fuck What the fuck จุกจุกจุก ได้ดิได้เลยได้เลย
อย่า
อย่า
วิ่งจะหมดแล้วนี่
วิ่งจะหมดวิ่งหมดมึงเสร็จกูบอกเลย
เฮ้ยสะดุด
สะดุดเหรอ
บอกอย่าวับ
นี่ไง มึงอยากตายยังไงมึงเลือกวิธีการมา
อย่าดิ้นอย่าดิ้นอย่า
มึงเลือกวิธีการมา เฮ้ยอย่ากด unsub พี่นะโอเค
That's my Jason. That's my special, special boy.
ตายไปอีกหนึ่งครับผม เจอคนตรงนี้ครับเห็นไหมเห็นมันผมไหม อยู่ในบ้านครับ อาจจะไม่ได้อยู่ในบ้านครับอยู่นอกบ้านนะ สวัสดีเพื่อนนี่ไง นี่ไง อุ้ยไอสัตว์เลย
They want to hurt you, Jason.
มันสู้มัน สู้
Don't let them.
ลุกว่ะกูลุกแล้ว ระวังไว้เถอะมึงอะ มาดิ จะตายยังไงไหนบอกมาดิ อ่ะ บีบคอไป
They deserve to die, Jason.
เหลือคนเดียวครับผม
Make them suffer.
รู้สึกเรือมันขาดแค่นิดเดียวนะเนี่ย เฮ้ยกดผิดเรียบร้อยเลยกู ขอเก็บอันนี้ก่อนอาวุธ หายคนสุดท้ายก่อนนะ เขาไม่ได้อยู่แถวเนี้ย ค่อยๆหาครับผม เบื้องต้นผมวางแถบไว้ก่อนดีกว่า ตรงคนขับแล้วกัน อยู่ไหน คนนี้เขาชื่อซอมบี้นี่หว่า เดี๋ยวขอพังประตูก่อนนะ เดี๋ยวพังดิ เออ เฮ้ยเจอแล้วอยู่ตรงนู้น บ้านนาหลังนู้น ประมาณนี้ครับ เห็นรอยวงกลมไหมครับนั่นแหละคือเขานะเขาอยู่ในบ้านหลังนี้ แถวๆนี้แหละนะเองอะ ข้ารู้ข้าเห็น อ่ะครับเห็นไหม ผมกด skill ที่2นะครับมันจะเป็นบอกตำแหน่งนะว่าบ้านหลังนี้มีคนมันจะเป็นแดงๆครับเห็นไหม คราวนี้ผมรู้แล้วนะว่าบ้านหลังนี้มีคน เขาอยู่หลังนี้แน่นอนครับ อุ้ยมีปืนด้วย วางแถบแป๊บนึง มันเล็งว่ะ เดี๋ยวรู้เรื่อง มันจะต่อต้านฉัน ล็อกเลยวะ นี่มึงเล็งล็อกเลยเหรอได้เด เอายังไงดี เฮ้ย
Jason, my boy, do you know what your gift is?
โดด
No matter what they do to you,
สตันครับตอนนี้ผมสตันนะ
you cannot die. You can never die.
You can never die เสร็จยังเสร็จยัง อยู่ไหน อยู่ในบ้านหลังนี้นะครับผม รู้สึกว่าจะโดดออกมาแล้วด้วย เจอ จะไปไหนเจ๊สาวน้อย คุณจะไปไหน โดดเข้าบ้านหลังนั้นเหรอประตูพังแล้วนะเฮ้ย รู้สึกจะเป็นบ้านหลังเดิม ใช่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  โดนเปล่า โดนไหม มันต้องมีทางออกทางอื่นดิตรงนี้ไง วางแถบไว้ครับ ออกทางนี้ก็ไม่รอดนะบอกเลย อยู่ในบ้านนะ ล้อมจับก่อน เขาไม่น่าจะรอดแล้วครับผมว่าผมวางแถบไว้รอบแล้ว มาดูกัน บ้านหลังนี้แล้วเป็นของผม เอ้ยมึงเอาเหรอ ได้สิ มันพร้อมมันพร้อมอ่ะมันพร้อมจะสู้ มึงพร้อมเหรอ เฮ้ย เอาดิ นี่ไงบล็อกเป็นเปล่า ไม่เป็นไร มันไม่ผิดถ้าคุณจะกลัว มันไม่ผิด อุ้ยโอ้มันทิ่มมัน ไม่ทิ่ม
You from me, Jason. Don't let them.
โอ้ my god โอ้มันเอาเรื่องว่ะคนนี้ มาสิ
Why won't you fuck?
มานี่ ตรงนี้แล้วกันมึงอ่ะนี่ไง
That's my boy. Hunt them down and make them pay.
เก็บเรียบ
That's my good boy. Mommy has a reward for you.
กระจอกจอก
Come home, sweetie.
แม่ซับก็บุญแล้ว
ไม่อันซับก็บุญแล้ว
<laughs>
แม่ซับก็บุญแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่